There's a stranger in my bed. There's a pounding in
นี่ B1 ตอนนี้เราก็อยู่ม.5 แล้วนะ เราควรจะรู้ได้แล้วนะว่าเราจะเข้าคณะอะไร ว่าแต่เราจะเข้าอะไรดี
เป็นพี่บ้าดีไหมB2
วิศวะเหรอ ไม่ดีมั้ง ฟิสิกส์ไม่โอเท่าไหร่ เตด
ผู้ชายเหรอ
งั้นเราไปสถาปัตย์ดีไหม สถาปัตย์วาดรูปสวยๆอ่ะ
ไม่อยากจะอวดลูก
เดี๋ยวไปเถอะอายเขา งั้นเราจะเป็นอะไรดีอ่ะ บัญชีดีไหมบัญชีก็น่าสนนะ
บัญชีเหรอ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ผ่านไม่ผ่าน
มันจะเป็นอะไรดีอ่ะ
นั่นสิ
เป็นหมอก็ดีนะ
ใช่ แล้วเราจะทำยังไงอะถึงจะได้เป็นหมออะ
อืม งั้นรอแป๊บ นี่เลย อ่านให้หมดเนี่ยแหละ
มันเยอะไปไหม
เออไม่เยอะหรอกเนี่ยเป็นหมอเขาก็ต้องอ่านหนังสือเยอะๆไม่ใช่เหรอ
มีวิธีอื่นไหมอะ
งั้นเราจะทำยังไงดี
อ๋อไปถามรุ่นพี่ดีไหม
ไปไปกัน
ก็ ค่ะพวกพี่ๆนะคะว่ากว่าที่พวกพี่ๆจะมาเป็นสอบติดหมอได้นะคะพวกพี่ๆแบบมีต้องเตรียมตัวกันยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับพี่พี่ก็เตรียมตัวมาตั้งแต่มสี่มห้าเลยคือตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเนาะแต่ว่าก็เก็บมาเรื่อยๆแบบเอาให้เข้าใจทุกๆบทเรียนแล้วพอช่วงประมาณขึ้นมหกเนี้ยก็มาทำโจทย์เอา
ค่ะพี่ก็เหมือนพี่เฟิร์นเกือบทุกอย่างม.6 ก็ทำโจทย์ให้เริ่มทำโจทย์ก่อนเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าเราด้อยตรงไหนหรือว่าเราไม่รู้เรื่องตรงไหนเราจะคิดว่าตัวเองรู้เรื่องมาโดยตลอดนั่นแหละก็ทำโจทย์แล้วก็หาจุดบกพร่องของตัวเองแล้วก็แก้ไข
แล้วก็เดี๋ยวจะขอถามเป็นรายคนนะคะว่าแบบเหมือนเราแบบโรงเรียนเรานะคะก็เหมือนมีงานเยอะการบ้านเยอะอย่างนี้พี่เฟิร์นมีวิธีการแบ่งเวลายังไงคะ
อืมสำหรับพี่ก็ถ้ามีเวลาว่างที่โรงเรียนแล้วมีการบ้านเนี้ยก็ทำอยู่ที่โรงเรียนให้เสร็จเลยแล้วก็แบบเวลาตอนกลางคืนก็แบ่งไว้อ่านหนังสือบ้าง
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แบบเหมือนเราทำข้อสอบหรือว่าทำอะไรไม่ได้นะคะเราก็จะท้อแล้วแบบอ่ะพี่พลอยนะคะแบบพี่พลอยแบบจะให้กำลังใจตัวเองยังไง
ค่ะพี่พลอยนะคะ พี่ก็จะคิดว่า เออก็ที่ทำอยู่ก็เพื่อตัวเองแล้วก็เพื่อคนที่อยู่ข้างหลังเราก็คือครอบครัวของเรานะคะมันก็จะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับพี่
ค่ะ แล้วก็แบบโครงการที่พี่สอบติดพี่สอบติดคือโครงการอะไรเหรอคะ
โครงการซีเพิร์ค่ะ
ซีเพิร์
ค่ะมันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้
ให้แบ่งแต่ละโครงการไหมรอบแรกมันจะเป็น MDX กับ MD02 แล้วก็ DTX DTX เนี่ยมันจะเป็นทันตะ อ่ะ MDX กับ MD02 มันจะเป็นหมอเออแล้วก็ MDX เนี่ย จะค่อนเหมือนเรียนเป็นภาษาอังกฤษใช่ป่ะ
ก็เรียนเหมือนกันแต่ว่าแบบเหมือน
หรือเปล่า
small group จะเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
แบบต้องคุยกันเป็นภาษาอังกฤษ อืม แต่ว่าโครงการของพี่เนี่ยมันจะมีแบบ CPERT กับ ODOT มันจะเป็นเหมือนโครงการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบทอย่างเงี้ย
อืมมันจะใช้ทุนต่างกัน
ODOT ก็จะแบบที่อยู่นอกอำเภอเมืองก็ จะมาสอบเออแล้วก็ใช้ทุน12ปีแต่ว่าของปีพี่เนี่ยก็จะผลิตแพทย์แล้วก็จะไปทำงานที่ชนบทอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็สุดท้ายนะคะก็อยากให้พี่ๆฝากถึงพี่แต่ละคนนะคะฝากถึงน้องๆที่จะมาเป็นแพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะมาเตรียมตัวค่ะจะ ค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับพี่ นะถ้าเกิดน้องๆที่ยังไม่รู้ตัวหรือว่ารู้ตัวแล้วก็อยากให้ตั้งใจแบบว่าให้สุดความสามารถเลยเอาดีๆก็ให้ติดรอบแรกเลยก็ได้เพราะว่ามันจะสบายมากแล้วก็ คือต้องตั้งใจจริงๆอ่ะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เตรียมตัวก็ให้รีบเตรียมตัวค่ะเพราะว่าเวลาเรามีไม่เยอะ
ก็ให้ฝากถึงน้องๆที่ตั้งใจจะเป็นหมอจริงๆหมายถึงคนที่รู้ตัวแล้วก็ ให้พยายามเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ไม่ได้ง่ายแล้วก็เส้นทางที่จะไปสู่มันเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะหนักหนาพอสมควรก็ขอให้น้องๆตั้งใจแล้วก็ ค่ะขอให้มุ่งมั่นสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยก็ให้น้องๆเนี่ยรีบค้นหาตัวเองให้ได้ค่ะ ก็พี่คิดว่าน้องๆทุกคนก็คงจะมี สิ่งบางอย่างในใจอยู่แล้ว ค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่
ค่ะ
เราก็รู้วิธีมาแล้วนะ
อืม
งั้นเราอะมาเตรียมตัวเถอะ
พร้อม